หอม
หอม
ไอ้ยามาเต็มจริงๆด้วย
มีหกคง
I love ชุดบี มีหกคงจะมาซะยี่สิบสี่เอ้ย
ชุกบีแต่ตรงเนี้ยมีหกคง อุ้ยมัชเมลโล่ป่ะ เขาก็อะไรอ่ะไม่มีไฟ จอย
เฮ้ย ดอกไม้
เจ้ว่าเจ้เสียใจกับจอย
จอยพี่เสียใจด้วย
เห็นอย่างนี้แล้วคิดถึงจอย
พี่จะเก็บไว้ให้จอยก็คงไม่อยู่กิน แล้วกินเผื่อแล้วกันนะจอย
คิดถึงจอย
ชอบ
วายมัชเมลโล่โอ้โหสตรอเบอรี่
เสียดายแทนจอย
อ้าวของแซ่บ
จอยเดี๋ยวกินแทนนะจอย
คุณเชียนมีของโปรดพี่ต้นด้วยคุณเชียน
หวานหวาน
ตอนนี้จอยคงฟินเพราะเห็นแล้วล่ะ
กินมากเลยนี่
ตอนเห็นจอยก็ฟินแล้ว
ข้าวหน้าไก่น่ากินมาก
พี่จอยขอโทษนะ หน้ากาย
อันไหนของผมเนี่ย ดอกไม้ วี สาม ยี่สิบสาม ถ่ายรูปมาหน่อยครับ ถ่ายรูปมาหน่อยครับ
กล้องกล้องกล้อง
ถ่ายรูปมาหน่อยครับ
ต้นถ่ายด้วยนะ โชว์ด้านนี้สิ
มัชเมลโล่ไม่ต้องเผาก็ได้ครับกินเลย ไม่มีที่มันไม่มีที่ย่าง เฟรมมีเล่นดนตรีอยู่ แต่จุดหมายปลายทางของใจ ชุดพลังให้ฉันมีแรงก้าวไป ฝันนั้นไกลแค่ไหนจะไขว่คว้า ฝันนั้นไกลแค่ไหนจะกินสตรอเบอรี่สตอสตอสตรอเบอรี่สตอสตอสตรอเบอรี่ จ้ามันมีวันไหนมากินสตรอเบอรี่หึ
ดูดอกไม้รอบบ้าน อุ้ยชอบอ่ะของใครอ่ะเนี่ย
ในโอ่งเหรอ
ต้นนี่ของต้นสวยอ่ะ สวยมากเลยอ่ะ ฟินอ่ะ ชุดดี
อ้าว
เป็นดอกสตรอเบอรี่
อืม
กินข้าวเถอะ
คอนกาคูเอชั่น
ฮะ
ฮะ
คอนกาเหรอ
คอนกาอู
ข้าวหน้าไก่
คอนกรัตคอนแกตูเลชั่น
คอนกาลาจูเลชั่น
เฮ้ยอันนี้อร่อยอ่ะอันนี้อร่อยอ่ะอันนี้อร่อยอ่ะ อันนี้อะไรนะไอซี่โครง
สตูสตูสตูให้โขงฮะ
เอออร่อยมาก
มันบด
แต่ก็ชูบีอร่อยทุกอย่างค่ะ
ถ้าเจ้ว่าจอยคงอยากจะกินมันบด
confirm confirm มันขอเรียน
เพอ
confirm
จอยมือนี้เบาๆ
เดี๋ยวกินแทน
ถ้าเจ้ว่าจอยคงอยากจะ
เกม มาแล้ว
เดี๋ยวกินแทนนะ
เดี๋ยวนี้ อย่าให้บอกหลายรอบ พี่เขารออยู่
จะเอาจะหยิบแล้วไม่หยิบหยิบอันหนึ่ง Should be ต้องพาพ่อกับแม่ไปกินให้ได้ ร้านนี้ พาครอบครัวไปกิน
Should be
ครั้ง
catering and party w w w dot should be dot co dot th เลิศมากครับ should be
Love
I love ชุดดี เอาเอานี่คีบข้าว บ้า ต้องกินข้าวนิดนึงนิดนึง คุณครูคะเชิญทานข้าวด้วยกันนะคะข้างใน
Should be
พายเขียวหวานไก่
โอ้ย
น่าชิม
คิดถึงสต๊อปอ่ะสต๊อปเดี๋ยวกินเผื่อนะ
สต็อปเขาไปฉลองกับที่บ้านเลยมั้ง
ไม่ฉลองหรอกมันต้องอยู่ดูพี่
แต่ว่าสต็อปแต่ว่าส
หารู้ไหม
หา
ต็อปไป
ดูแล้วหา
รู้ไหม
ฉลองแล้ว
แล้ว
หารู้ไหมว่า
เฮ้ยมันบด จอย <laughs> เป็นมันบดนึกถึงจอยอ่ะ
เฮ้ยมันบด
เจ้าเจ้าจอยชอบกินมันบดมาก
จอยชอบกินมันบดอ่ะ
ไปไหนอยากกินมันบด
ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ
เอาต้นก็รู้เราก็รู้ทุกคนก็รู้
ไม่ได้ต้องเปลี่ยนค่า
แม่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 
อย่ามาอย่ามา
ห้ามใส่ใจมันคงไม่เหมือนกัน
หลักฐานบน
อย่ามาใส่ร้ายฉัน
หรอก
ใบหน้า ก็คือสายตาเธอที่จ้องมอง
จ้องมองเลยอ่ะ
มันแอบเฉลย ว่าเธอน่ะมีเขา
มีใครอ่ะ
เพลงนี้ต้องให้มุมหูหรอ ร้อนร้อนเล่น
ไม่เกตอะไรนะ
รถอยู่มาก
Should be
อย่านะอย่านะอย่าใส่ร้ายฉัน
ย่านะย่านะ
มันอีกไม่กี่วันฉันก็ได้ออกจากบ้าน
ย่านะย่า
<laughs> ก็
แรง
นะ
จะออกไปเจอโลกความจริงแล้ว
เตรียมไว้เถอะ
เขารักเขารักมีโต้ฝนรอแล้วฝนมีโต้รอแล้ว
แหลมแกเตรียมไว้เถอะจริงๆฉันบอกให้
โอ้ฝนมีแล้ว โดนแน่จริงๆแหลม
แหม กลัวที่ไหน
คนเจียมตัว
นั่นนั่นน่ะ
กลัว
ก็ได้แต
ไอ้ยะ
ที่ไหน่
เจียมใจ
นั่นคุณครูมาจริงด้วย
เย้คุณครูครับ
คุณครูคะ ทานข้าวด้วยกันค่ะ
คุณเมย์
โน่นแน่นอนค่ะ
พูดอยู่ไหนนี่
กับข้าวน่ากินมาก
คุณเมย์
กินมันหมดด้วยครู
เลิศมาก เลิศมากเลิศแบบ
มันหมดด้วยครับ
โอ้ my god
เลิศมากครับ
ฟินนาเล่
อืมแน่นอนฮะ
โอ๊ยต้องแบบเดี๋ยวทำน้ำกินสิ
อืม
ฟินนาเล่
ดีใจระดับสิบ
ตาเป็นประกายด้วยอ่ะตาเป็นประกายอ่ะ
ดีใจระดับสิบ
มีมันบดอ่ะมีอะไรเอาซุปพายสตู
พอเหรอ
เหมือนการ์ตูนญี่ปุ่นไหมยิงเข้าไปปุ๊บเป็นพระราชา ต้องลอยในอากาศ
รับประทานอยู่คือ คือ มันเป็นภาษาไทยอ่ะ
อะไรไม่รู้
เฟตตูชิน
ช่วยด้วย เฟตโตชินี่หอยเชลล์และกุ้งสด
พายสตูไก่
เลิศมาก
และสิ่งที่
นี่มันคืออะไร
อ๋อน่ากินนะ
เวสหอยโอ้ดูหอยเชลล์
อะไรเอาพายเขียวหวานไก่
พาย ให้กิน
แล้วสลัดโอ้แล้วราดเบคอนนะโอ้มีสลัดด้วย
ขอบคุณชุดบีค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
มื้อสุด ถือว่าเป็นมื้อมื้อส่งลาซีซั่นเพราะฉะนั้นเราไม่แคร์ว่าจะกินเยอะแค่ไหน
มื้อฟินมากค่ะฟินมาก ชอบชอบตรงนี้ค่ะเป็นมื้อฟินมาก จะบอกว่า
ฟินฟิน
ถ้าจอยรู้ นี่ค่ะจอยตาย
เจ้ว่าจอยคงอยากกิน
จอย
จอยคงมีความรู้สึกว่า
ทำไม
ทำไมไม่มี
ทำไม
ทำไมไม่
ครูแซงแล้วล่ะ ครูไม่สนละ
เชียง
อืม
สงสารจอย
เออเออ
สงสารจอย
The finale meal
เธอเอ้ย กลุ่มเธอกินอันนี้ชิ้นหนึ่งกับฉันนะ
พูดได้คำเดียวว่า
ฟิน
finale
คือฉันไม่คอยใครไม่คุยกับใครแล้วไปละ
ไม่ใส่น้ำแข็งดีกว่า
แล้วได้ดอกไม้คนละช่อเหรอ
สตรอเบอรี่
อ่ะ
คุณพ่อ
ครับ
ทานด้วยกันค่ะ
มาต้อนรับบ้าน
ฟินมาก
ขอลูก ขอเชิญเชิญค่ะเชิญตามสบาย
เราเพิ่งเจอกันเมื่อเช้า
มาชนะฟิกกันไม่หามือ
เรามาเพราะชุดบีเลยนะ เรามาเพราะชุดบี อุ้ยต้น
คือ
save เสียงเหรอจ๊ะ
คือแบบว่า คือแบบว่า
ลูกใหญ่เท่าบ้านเลยอ่ะอันเนี้ย
โอ๊ยตายแล้วพี่ไปหมด เฮ้ยมาจากไหนอ่ะ
ครูทุกคนมาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมาย
เด็กๆค่ะครูขออนุญาตเอาดอกไม้
พี่มีกินข้าวอุ้ยเปิดไม่เคยถูกเลย
วาง โอ๊ยตรงไหนได้ได้ไหมลูก สวยจังเลยขอบคุณนะตุ้ยแหม Tao ไม่ต้องเห็นขนาดนี้ก็ได้
เขาให้เหรอพี่
เขาเขาให้เด็กๆแก่เนี่ย
เอาเหรอ
แรง
อ่าอันนี้สวย
ชุดดีจะเลิศขนาดเนี้ย
เด็กเอาเหรอ
นี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คู่ใหม่
อันนี้อันนี้เลิศ
เดี๋ยวมันจะมีแบบ
เชิญครับเชิญครับเชิญครับเชิญ
คือไปแอบอยู่มาข้างหลัง
น่ารักอ่ะ
ไม่สุดยอด
ไม่ฉันชอบบราวนี่ที่สุด
แรงใส่
ฉันชอบบราวนี่ที่สุดหนึ่งสอง
แล้วไง
ไม่ไหวแล้ว
อืม
นี่ว่าจอย
มันหมด
เฮ้ยถ่ายบ้างถ่ายบ้าง
มันบทแซ่บบอก
ถ่ายบ้างถ่ายบ้าง
ติด
เจ๊คิดถึงจอย
หนึ่งสอง
ครูทุกคนมาประชุมกันโดยไม่ได้นัด
เอาใหม่เอาใหม่ยัน
ตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยว
หมาย
เออไม่รู้เหมือนกัน
เอาแบบ
ยังไม่ได้เลยเลยค่ะคุณแม่
แต่คิดว่ารู้นะกินอะไรก็เป็นทุกอย่าง
คุณแล้วสวัสดีครับ
ถ้าพี่
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เจ๊ว่าจอยคงอยากกิน
เราไม่เคลม
ยังยังไม่ได้ทานอะไรเลยอะทำไงดีอะ
ใช่
ใช่ป่ะพี่
ครูทุกท่านมาประชุมกันโดยไม่ได้นัด
ไม่ใช่เราเลย
น่ารักมากอ่ะ
หมาย
เอาเอาเอาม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 า
โอ้โหสตรอเบอรี่
สวัสดีค่ะ
อเลิศ
สวัสดีครับต้น ตอนนี้มันกินอะไรบ้างเนี่ย
หนึ่งอะไร อะไรมันกินกับอะไรเนี่ย
โอ๊ย
โอเค
ใหญ่ได้อีก
ดูเหมือนเราไม่เคยเห็นกันเนาะ
คุณครูก็ไม่ค่อยจะเท่าไหร่กันแต่ละคน
คุณเจมส์เจมส์ถ่ายรูปให้คุณหน่อยดิคุณยังไม่เคยเห็นแบบ
แต่ละคนเหรอ
สตรอเบอรี่ลูกใหญ่
เธอนะ
ครึ่งตัวเต็มตัว
เยอะแล้วอันนั้นเยอะแล้ว
มันบด
ไม่จะถ่าย
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
เนาะ
ว้าว กินอะไรเลย แม่ไม่ได้กินอะไรเลย
อุ้ยสตรอเบอรี่
นะครับ นี่ครับ
ปิดปิดประตู
ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียก
เอาแล้วเด็กๆเขากินกันเงียบเลยอะจ้ะ เรายังดูแบบว่า
ชาเขียวหวานไก่
ตื่นตกใจ
เริ่มไม่ถูก
เริ่มไม่ถูกด้วย
เฮ้ยชาทำหก
บ้า
มันบดนี่ก็ Kacha น่าโมโห
บีจะทำได้กิน
ยั่วมาก
ก็เมื่อกี้เราเตือนคุณแล้วครูกอง
มันบดอร่อยมาก
เราอุตส่าห์เตือนแล้วนะ
สตรอเบอรี่
ชาเลยนะ
ไม่เป็นไรค่ะ
เต็ม
มา
เออเกรย์
เกรย์เหรอ
เกรย์
โอ้ย
ใช่
ใช่ใช่
ไม่ไม่ไม่
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนไม่เหมือน
ไม่ก็ไม่เหมือนโอเคใช่ไหม
ออกเส้น
คุณน้าซีต้น
เขาไม่คุยด้วยแล้วตอนนี้เขากำลังจริงจังกับการกิน
อยากกินทูน่าลาบ ไม่กินได้ปะทำโชว์แปะจ่าให้เราอ่ะ
เฮ้ยไวนะเธอไวนะเธอเดินมาพร้อมดิฉันไม่ใช่เหรอ
แต่ไม่กินหอม
เธอเนียนมาก
อยากได้แบบนั้น
โอ้หอมเต็มเลย
น้ำหรอ
แต่ถ้ามันมีก็พี่ไม่กินก็ได้
ทูน่าลาบพี่
น่ารักครับ
ทูน่าลาบ
คุณเมย์คะสิ่งที่คุณ
พี่แนทูน่าลาบไม่เอาหอม
ไม่หอม
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะฉันสามารถสามารถแงะออกมา
แล้วมันมีอะไรบ้างอะลูก
ขาวๆนี่อะไรครับ
นี่อะไร
อืม ดูหน้า
ชาเขียวหวานไก่
ไก่ฉีกหรือเปล่า
ทูน่า
ไก่ฉีกครับพี่แนน
ไม่เป็นไรครับ
ไป
ไม่เป็นไรจ้ะ
คนละอันคนละอัน
เดี๋ยววงใหญ่
หยิบให้ฉัน
ยืมหน่อย
มาตามสาย
นี่อะไรอ่ะ นี่กระดูกหมู
อืม
ก็ถ้าฟูดี้จะลดขนาดนี้
สตรอเบอรี่
ชาเออร์เกรย์
จะมีเงินกินไหม
ต้องสั่งให้ทำกินที่บ้าน
ครับ ชิมยัง
สอนใจ สอนใจนิดนึง
น่ากินขนาดนี้แล้วก็
เออร์เกรย์
ตุ้ยเลยมา
อันนี้ราดกับน้ำอะไร
รู้สึกผิดขึ้นมาทีเดียวใช่ไหมว่าไม่น่ากินเลย
นั่นสิ่งงงๆอยู่ นั่นนี่กินอ่ะ
นี่เหรอคะน้ำจิ้ม
เฮ้ยอย่าหมดพูดเพื่อนหมด
เดี๋ยวนี้ปลาพริกเนี่ย
ดาบเต่า
อะไร
ปลาพริก
ปลาพริก
ข้าว
โอ้ยแพ้ว
ใช่ไหมหรือว่า
อันนี้ก็